บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัดมหาชน บริษัท ทีพีไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัดมหาชน โดยนายประชัยเลี้ยวไพรัตน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร นายกรันพิพิธสมบัติ รองผู้จัดการใหญ่อาวุโส ผู้จัดการโรงงาน นายวรวิทย์เลิศบุษราคาม รองผู้จัดการใหญ่อาวุโส มอบให้นางวิบูลย์สิริบุญพัฒน์ ผู้จัดการฝ่ายสำนักงานผู้บริหาร พร้อมทีมงานมวลชนสัมพันธ์ เป็นตัวแทนบริษัท สนับสนุนและร่วมกิจกรรม ความรับผิดชอบต่อสังคมด้านต่างๆ ในเดือนตุลาคม 2565 ร่วมแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสนายแมนรัตน์ รัตนสุคน อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการปกครอง พร้อมทั้งร่วมแสดงความยินดี นายผลดำธรรม ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี และได้ออกบูธบริการอาหารให้กับประชาชน ที่มาร่วมแสดงความยินดี ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี แสดงความยินดีในโอกาสพลตำรวจตรีวิชิต บุญชิตวุฒิกุล ดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีและปรึกษาหารือ เกี่ยวกับนโยบายความรับผิดชอบต่อสังคมหรือ CSR ของบริษัท แสดงความยินดีในโอกาสนายประสงค์สุขเอิบ รับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาไม้เกวียน ตำบลมวกเหล็ก อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี นายปิยะฉิมมา รับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลทับกวาง ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี และนางศรีนวลเมยขุนทศ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลทับกวาง รับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศาลาแดง อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี ร่วมงานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ มหัศจรรย์ข้าวต้มลูกโยน เป็นการสืบสานประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่น และสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านวัดพระพุทธฉาย ร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2565 ณ ที่ว่าการอำเภอแก่งคอยและที่ว่าการอำเภอมวกเหล็ก ร่วมพิธีวางพวงมาลาวันปิยมหาราช เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 วันที่ 23 ตุลาคม 2565 ณ ผาเสด็จ ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี และที่ว่าการอำเภอแก่งคอย ที่ว่าการอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ร่วมงานเกษียณอายุราชการครูโรงเรียนแก่งคอย ครูโรงเรียนบ้านโคกสะอาด อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี พร้อมมอบเสื้อเป็นที่ระลึกให้แก่คณะครู ร่วมงานเกษียณอายุราชการนางกนกวรรณคงชุ่ม เจ้าหน้าที่ปกครองชำนาญงาน อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี และร่วมงานเกษียณอายุนายชาลีมีชาติ ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน กำนันตำบลบ้านป่า อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ร่วมงานสภากาแฟจังหวัดสระบุรีประจำเดือนตุลาคม 2565 พร้อมสนับสนุนเครื่องดื่มวิตามินซีโปรไวต้า ร่วมกิจกรรมสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 39 พร้อมทั้งมอบของที่ระลึกให้แก่เยาวชน เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์และสร้างความสมานฉันท์เป็นประธานในงานทอดกฐินวัดบ้านหินลับ ตำบลมวกเหล็ก อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ร่วมงานทอดกฐินวัดซับบอน ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี นอกจากนี้ยังได้ร่วมงานทอดกฐินวัดในเขตตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี และวัดในเขตตำบลมิตรภาพ ตำบลมวกเหล็ก อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ร่วมงานอุปสมบทบุตรนางรุ่งฤทัยนาสุทธิ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลมวกเหล็ก ณ วัดบ้านหินลับ ตำบลมวกเหล็ก อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี เป็นการร่วมงานอุปสมบทในชุมชน ซึ่งถือเป็นประเพณีอันดีงาม สนับสนุนเครื่องดื่มวิตามินซีโปรไวต้าให้แก่สำนักงานผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี และหน่วยงานราชการ สนับสนุนผลิตภัณฑ์ ทีพีไอ ได้แก่กระเบื้องปูพื้นทางเดิน ให้แก่โรงเรียนเทพศิรินทร์พุแค ตำบลพุแค อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาลานธรรมะ แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน สนับสนุนผลิตภัณฑ์ ทีพีไอ ปูนซีเมนต์ผสม 197 ให้แก่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ตำบลโคจสิทธิ์ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี เพื่อใช้ในการซ่อมแซมพื้นถนน สนับสนุนผลิตภัณฑ์ ทีพีไอ อิฐมวลเบา ปูนก่อ ปูนฉาบ ให้แก่โรงเรียนบ้านซับบอน ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เพื่อสร้างสถานที่เรียนรู้ให้กับเด็กนักเรียน สนับสนุนน้ำดื่ม ทีพีไอ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาร่วมงานศพนายสันวงสมบูรณ์ ณ วัดเขามันธรรมาราม ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี มอบงบสนับสนุนโครงการวิทยุสื่อสารเพื่อช่วยอำนวยความสะดวก แจ้งพื้นที่เสี่ยงภัยในตำบลเตาปูน พร้อมด้วยคณะกรรมการกองทุนพัฒนาพื้นที่เหมืองแร่ และกองทุนเฝ้าระวังสุขภาพ ทีพีไอ โพลินจำกัดมหาชน กิจกรรม Open House เปิดบ้านต้อนรับผู้บริหารเทศบาล อบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู ผู้นำชุมชน ประธานอสม ประชาชนบ้านใกล้เรือนเคียงโรงงานในเขตตำบลทับกวาง ตำบลท่าค้อ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ตำบลมิตรภาพ ตำบลมวกเหล็ก อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี เยี่ยมชมกระบวนการผลิต และการทำเหมือง การผลิตพลังงานทดแทน และการดูแลด้านสิ่งแวดล้อมของบริษัท
และทั้งหมดนี้คือข่าวสารจาก ทีพีไอ โพลีนิว ท่านสามารถติดตามข่าวสารของเราได้ที่ Facebook และเพจมวลชนสัมพันธ์ ทีพีไอ และอีกหนึ่งช่องทาง สามารถติดต่อกับเราได้ที่ Official Line สามารถสแกน QR Code หรือแอดไลน์ @TPI999 เพื่อติดตามข่าวสาร โพลีนิว ได้เลยนะคะ หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทร 036358999 ต่อ 1323 ค่ะ และหากท่านพบกับทีมงานมวลชนสัมพันธ์ในกิจกรรมต่างๆ สามารถแจ้งข่าวสารได้โดยตรงเลยนะคะ